เอาละครับ ก็กราบสวัสดีนะครับ วันนี้ผมนาย ซี เจ นะครับ วันนี้จะมาสอนเกี่ยวกับการเล่นเกม BombCrypto บนเอ่อ iOS นะครับ ก็อันดับแรกให้คุณไปดาวน์โหลดตัวนี้นะครับ แอปที่ชื่อว่า Coin นี่นะครับ Coin เก้าสิบแปด Wallet มันไม่ มันไม่โฟกัสนะฮะ เออ โทรศัพท์ผมไม่ไม่โฟกัส อ่า โฟกัสละ นี่นะครับ Coin เก้าสิบแปด Wallet หลังจากนั้นนะครับ ให้ อ่า หน้าตาตอนแรกมันจะเป็นอย่างนี้นะ ก็ให้เรากดตรงเบราว์เซอร์ข้างล่างนะครับ กดเบราว์เซอร์ แล้วก็เข้าแอปเลยนะครับ ก็คือแอป bomb crypto dot io อ่ะ มันก็จะเข้าได้นะครับ ทีนี้ตอนแรกอ่ะ มันจะให้ทุกคนล็อกอินเชื่อมกระเป๋านะครับ ก็ไปล็อกอิน ลองไปลองทำกันเองนะครับ ไอ้ตรงเนี้ยนะครับ มันจะให้เราล็อกอิน ก็คือใช้ตัว seed ที่พวกคุณใช้ใน MetaMask นั่นแหละนะครับ ในการล็อกอินตัวเนี้ยเหมือนกันนะครับ แอปตัวนี้น่าเชื่อถือนะครับ มันเป็นแอปอ่ามันมีเหรียญที่ list อยู่บน Binance ด้วยนะครับ เจ้าเหรียญคอนคอนเก้าแปดอ่ะ อ่ะ มาถึงตรงนี้ละ โอเค อ่ะ ชี้ช่องทางให้นะครับสำหรับคนที่แบบอยากอยากเล่นบน อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ iOS นะครับ ก็ตอนนี้เข้าเซิร์ฟเวอร์ยากพอสมควร อ่ะ เข้าได้แล้วนะฮะแปดสิบเปอร์เซ็นต์ละร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ นี่นะครับ เล่นได้ปกตินะครับ แต่เซิร์ฟค่อนข้างหน่วง นี่นะครับ เหรียญที่ผมเคลมไว้ อ่าทำไมตัวละครผมไม่ขึ้นอ่ะ อ้าว ทำไมตัวละครผมหายหมดเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับคนที่จะเล่นบน iOS นะครับ อ่า ประมาณนี้ ชี้ช่องทางให้แล้วนะครับ โอเค หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ สวัสดีครับผม